กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม MidtionG นะก็อยู่ใน Into the Dead ใช่ป่าวะใช่สิ มา หลังจากที่ สิ้นหวังโศกเศร้านะครับจากการตายของ น้องคนนั้นชื่ออะไรผมลืมแล้วผ่านสัปดาห์เดียวนะครับเจ๊ก็เจ็บนะ หิวด้วยเจ็บด้วย เฮ้ยจะว่าไปผมปรับเสียงหรือยังนะเดี๋ยวขออนุญาตเช็คก่อน ตัวเลือก Control เสียง ปรับดนตรีขึ้นมาหน่อย เจ๊ไปนอนพักก่อนกัน ลุงโจ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเนี่ย ออปชั่นเจ๊ก่อนเอ้ย กินดิบเร็วเนี่ย ไปแล้วก็ไม่รู้ว่ามันกินได้ด้วย นอนไปกินไปแล้วกัน ลุงโจไม่เป็นไรใช่ไหม แค่ง่วงนอน โอเคเอา ใส่ต้องไปลุย ชีวิตมันสิ้นหวังนะ เดี๋ยว มันไม่ลง <laughs> มันไม่ลง ไม่ต้องทำอาหารไปลุย รอบดึก ล่าสุดเราเพิ่งย้ายบ้านมาใช่ไหม การแพทย์อาวุธ138มี ล็อกใช่ไหม ในบ้านนี้คงไม่มีอะไรมั้ง คงน่าจะปลอดภัย นะครับนะ จะว่าไปลุงโจนี่ของ น่าจะแบกของได้เยอะใช่ไหมเท่าที่จำได้ อาจจะมีเสียงฟ้าร้องเหมือนฝนน่าจะใกล้ตกแล้ว ช่วงนี้เข้าหน้าฝน เข้าฝนไงปลายใกล้ถึงหน้าหนาวแล้วด้วยนะ โอเคมีสถานที่ใหม่ด้วย กรรไกร อันนี้ข้างบนไปไม่ได้ ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง กรรไกรน่าจะพังอยู่ ปกติกรรไกรพวกนี้มันใช้ได้ทีเดียวตลอดนะครับ โอเค โอ้มีขวานขวานเล็ก น่าใช้ได้นานอยู่ในระดับหนึ่ง จริงๆเดินธรรมดาไปก็ได้ กลางวัน เฮ้ยสิ้นหวัง หมด ความหวังนั่งน้ำตาลิน <laughs> แย่ละ เจ๊ ทางนี้ก็มีปัญหานะ มีอะไร กำอะไรชูกำลังหน่อย โอเคอย่างน้อยๆสิ้นหวังอย่างเดียวพอ โอเคเอาเจ๊มาทำไอ้นี่ เขาเรียกว่าไงที่ เพิ่มกำลังใจ ศูนย์นี่น่าจะเป็นที่พักพิงกับอาหารได้อันนี้เป็นบ้านคนได้ถนน ซอมบี้ไม่ค่อยมีด้วยนะครับ แล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่าเรามีพอหรือเปล่าไขควงไม่น่าจะได้ มีดขวานอีโต้ใช้อีโต้แล้วกัน ตรงนี้ต้องหาคนเพิ่มด้วยนะครับ บ้านแสนสุข ลุงโจนี่น่าจะโอ้ โอเคเดี๋ยวเรา บ้านหลังนี้มันย้ายเข้าได้หรือเปล่า ต้องปีนด้วย มายังโจร เดี๋ยว โอเค เฉาะไปก่อน ปิดประตูก่อนเราไม่รู้ว่าจะมีใครมาทักทายโอเคตรงนี้มีน็อต ลุงโจรู้สึกว่ากระเป๋าใหญ่ใช่ไหมสแต็ก ไม่ใช่ดิ กระเป๋าเพิ่มกระเป๋าใหญ่ หันไป จงหันกลับไป สวย ข้างล่างได้ยินไหม ไม่ได้ยินนะ ข้างล่างไม่ว่าอะไรนะ มาหันไหมเนี่ย ไม่รู้หันไม่หันเคาะก่อนแล้วกัน น่าจะพังแล้ว โอ้ยังไม่พัง ดีจัง มีอุปกรณ์ โอเค มีอาหาร มีอะไรนะ โอเค รู้สึกว่าภัยคุกคามเคลียร์หมดแล้ว เราสามารถย้ายมาได้นะครับนะ แล้วก็ของมันก็น่าจะโหลดเข้าไปนี่หมดเลย มีจุดใหม่ taxi driver แท็กซี่มันจะมีคนไหมนะ เราต้องการทีมงานเพิ่ม อ๋อ เอานี้มาแล้วกัน เอานี้มาด้วย มาทั้งทีไม่ได้อะไรกลับมาก็จะแปลกๆ มีรถบ้านด้วยนะ อันนี้เอากลับด้วยกัน เดี๋ยวต้องใช้ หลังจากคน กลายเป็นหมดแรง มันเหนื่อยล้าเต็มที ไปนอน ลุงโจต้องนอนละ เหลือเจ๊ เหนื่อยล้าเต็มที ไม่ไหว เจ๊ผม ถ้าไม่ I need healing สักหน่อย กงสักหน่อย โอเค เราสามารถย้ายเข้าตรงนู้นได้ ใช่ไหม อันนี้ย้ายเข้าได้ เตรียมย้าย อันนี้ซอมบี้ไม่น่าจะมี ผมไปหาอุปกรณ์การแพทย์แล้วกัน พกมีดไปเยอะๆ อันนั้นคงไม่ตายนะครับนะ เลือดอยู่กระจังเดียวเลย เฮีย ถึง หลบตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวกะว่าให้เขาออกไปนอกบ้านก่อน นะทางที่ดี ไปครับเชิญนอกบ้านก่อนนะ เพราะว่า ถ้าไปเฉาะกันกลางหน้าบ้านพวกลุกมาแน่นอนเลย เชิญนอกบ้านก่อนเฮีย โอเค ไป อันนี้อาวุธป่าปอแปะนะ อันนี้น่าจะ บล็อกไม่บล็อกว่ะ ถ้าผมปอแปะอย่างนี้ได้แล้ว โอเคปอแปะ ทำงานหน่อยตามสคริปต์ วิ่งไปวิ่งไป ชิบหายพังบ้านอีก เอาไงดีวะกู โอเค ค่อยๆ เดี๋ยวดูก่อนว่าลูปมันเป็นยังไงนะ ถ้าเราไม่ดูลูปมีหวังพวกคึกแน่นอน โอเคอันนี้เดินสุดนี้ อันนี้เดินไป อันนี้เดินไป อันนี้นอกบ้าน มันมีเดินสุดเดินกลับด้วย โอเค อันนู้นมา นี่เดินกันไป3ตัวโอ้โห มันเดิน มันจบกันดีจังวะ อันนู้นออก มันเดินมันจบกันดีจังมันทำงานเป็นทีมดีจังเว้ย เห็นแล้วท้อเลยวะ เฮ้ยเกือบไปมีแค่เสียง ไม่เห็น ไม่เห็นกู นี่ ท่องคาถาไว้ อย่าหันนะ โอเคผมเคลียร์ของก่อน นะโมพุทธายะไม่เห็น เดี๋ยวแล้วเหลือเลือดแค่นี้ซะด้วยนะ โคตรไม่เอื้ออำนวยสุดๆเลย ต้องกวาดครับไม่งั้น เอ้ยอันนี้คนไปแล้วนี่หว่า ปิดไว้ ถ้าว่าเราเคลียร์3ตัวรอบหน้าก็คงไม่มีปัญหาเลย เสียงอู้อู้อี้เยอะจริงๆเลย อันแน่มีเดินด้วย ขอเช็คซ้ายก่อน ข้างบนมีรูนะ โอ้มีของมีค่า ขอไปแบบนิ่งๆช้าๆเนิบๆกลัวโดนของดี โอเคไม่มีปัญหาอะไร กล่องพยาบาลโอเคขนไปให้หมดแล้วกัน เปิดนึกจะเปิดก็เปิดเลยอันตรายวะ โอเคกล่องพยาบาลมีข้าวเฟือกด้วยนะ อะไรที่ไม่จำเป็นเราออกก่อน อันนี้น่าจะเชื่อมกับข้างล่าง ไม่ออกมานะมึง เสียวเฮียเขาลุกมาจริง มีไหมเนี่ย มาแค่นี้ มาไม่เยอะ รอ ไกลเข้ามาอีกนิด ชิดๆเข้ามาอีกหน่อย หันหลังไป โอเค โอเค มันของเยอะจริง สุสาน มาดูฝั่งซ้ายต่อเฮ้ย เอาเหี้ย ไม่ก็ ตัวพับ นิดเดียวตัวพับแบบเอ้าข้างบนตัวพับแบบนี้เลย โอ้ยไปเก็บศพอีกแล้ว ตัวพับเลย หมด ความหวังนั่งน้ำแต่ผมว่ามีเซฟใหม่แน่นอน นะ <laughs> ตัวพับอีกแล้วอะไรนี่ โอเคครับ แย่แล้วทีนี้ สภาพจิตใจ อันนี้ไม่มีอะไรแล้วอันนี้ที่เราต้องไปกู้ศพเนี่ย โอ้ยไปตัวเปล่าแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราไปกู้ศพแล้วเราก็กลับเลยแล้วกันคงไม่ต้องเอาอะไรเพิ่มเติมแล้ว โอ้โหโคตรแย่เลย มันดันหล่นแล้ว มามันเข้ามา แหกปากอะไร แหกปากอะไรคุยกับหมัดรุ่นๆเนี่ย หมัดนี่ ไม่มีเลยต้องเสียแล้วรุ่นนี้ หมัดรุ่นๆนี่คุยกับหมัดนี่ แย่ที่สุดเขาไปพับอยู่ข้างบนด้วยนะ เดี๋ยวผมเช็คก่อนอันไหนหลบวะโอเค แล้วเฮียเขาก็ไปนั่งอยู่ที่เดิมด้วยนะ เสร็จงานแบบ actor แล้ว โอ้โหแล้วมึงก็ เพื่อนเรา ยืน เป็นภาระกูอีกต่างหาก ทำได้อย่างนี้ดิ ต้องหาอะไรมาทุบหัวก่อน เกมมันทำร้ายจิตใจเลยมากเลยนะ ทำไปเล่นไปนี้ เราก็ไม่นึกว่าจะตื่นขึ้นมาเป็นซอมบี้ซะด้วย ใจร้ายอ่ะ ไปเดินไปทางนู้น มันสะอึก สะอึกอะไร เชิญนอกห้อง ขอให้มีเวปพอนสักอย่างก็ยังดี เอาของเล่นมาทุบหัวก็ได้ มีระเบิด ถ้ามาทำอะไรปาระเบิด เสียงก็ดัง ขวดน้ำ ขวด เนี่ยโปรด ลาก่อนเจ๊ เดี๋ยว โอ้โอ้ค้างเลย <laughs> สงสัยจะแรงไป ของมันแรงอะเพื่อน มีปัญหาก็ลงมา แล้วยังไงลงไปดิ ขึ้นไม่เป็นลงไม่เป็นลำบากชีวิตกูอีก ไอ้ตรงนี้ไม่มีอะไรนี่หว่า ยังไงวัยรุ่น ลงมาดิ เชี่ยมันไอ้นี่ไม่เป็นอีก หาย โอเคผมเคลียร์อะไรที่มันเอาไปได้ก่อนแล้วกันกล่องพยาบาล2ไม้ไอ้ขวดไม่เอาไม่จำเป็น กระสุนนี่ไม่ใช้อยู่แล้ว ไม้ต้องใช้ของพยาบาล ปอแปะอาจจะได้ใช้กระสุนปืนไม่ใช้น็อตผ้ามีกระสุนที่ไม่ใช้เก็บไว้มาเอาที่หลัง อันนี้ น่าจะโอเคแล้ว ช่วยวิ่งหน่อยได้ไหม ไม่อยู่แล้วใช่ไหม โอเค ทางนี้ไม่มีปัญหา โดด ตรงนี้ไว้ค่อยมาเก็บที่หลัง มีอะไรนะลืมขอเช็คก่อนโอเคเอาน้ำแล้วกัน ก็ไปเก็บตัวข้างล่าง เดินไปถึงข้างล่างได้ไงวะ โอ้ย จะว่าไปด้านขวาเราไปไม่ได้ใช่ไหม อย่างน้อยเปิดทางก่อนเดี๋ยวรอบหลังเราจะได้นี่มา ได้ โอเค ลง ไม่พี่เฮียขึ้นไม่จะปีนท่อ ตายหากันหมด <laughs> ตายกันแบบไม่เหลือ ทำก็มาได้นี่หว่า โอเคแล้วก็ไปสำรวจด้านขวาสุด เหลือลุงโจคนเดียวแล้วก็ดีเหมือนกันเล่นตัวละครเดียวแต่มันจะทำนู่นทำนี่ลำบากนะครับนะ อย่างน้อยต้องมี2ตัวละครตัวหนึ่งออกไปลุยนะครับอีกตัวหนึ่งก็บิวบ้านทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะ ดันเสีย2ตัวเอกไปแบบครบเครื่องเลย เหมือนเริ่มเกมใหม่ โอเคไม่มีอะไรเทป เอากระสุนออกดีกว่า อาจจะต้องการเทปมากกว่า มีอะไรที่ไม่ใช้ ค่อยมาตามเก็บที่หลังกัน โอ้มีอะไรด้วย สัญลักษณ์ โอเคกลับบ้านแล้วก็เซฟซะ นะครับนะ เหลือคนเดียวหัวเดียวกระเทียมลีบ สิ้นหวัง ท้อแท้หมดกำลัง ตึงตึง ดื่มกันสิ้นหวังนะครับนะ โอเคคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละคงไม่มีอะไรมากนะครับเนี่ย ก็สภาพเหลือคนเดียวนะครับและโดดเดี่ยวเดียวดาย นะครับนะก็ถึงเวลาสมควรครับนะกับผม MidtionG ขออนุญาตลาไปก่อนกับ Into the Dead นะครับเหลือคนเดียวแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเดินทางไปไหนระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยครับก็กับผม MidtionG ครับกราบสวัสดีครับแบบย่อเลยนะจริงๆควรจะมีปีปากปีจมูกด้วยนะแต่ไม่เป็นไรแบบย่อแล้วกันนะครับไปละ
Gonna try again, oh, oh, brave and strong we go. Never bend or break for a better tomorrow, tomorrow.